สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาทบทวนการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนแบบไม่มีทดกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้าที่ สามสิบห้า คำชี้แจงหาผลบวกต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สองพันสามสิบสี่ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่สอง ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่สาม สี่พันยี่สิบสาม บวก สองหมื่นแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ประจำวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มหนึ่ง หน้าที่ สามสิบห้า ข้อที่ สี่ถึงหก โดยทำลงในสมุดค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้าที่ สามสิบห้า แล้วทำแบบฝึกหัดข้อที่ สี่ ห้า และ หก ต่อจากแบบฝึกหัดของเมื่อวานนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำได้ และอย่าลืมส่งงานคุณครูให้ตรงเวลานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ